สวัสดีครับ อู่ช่างจรนะครับ ครับ นาเบสิมาลองรถครับ <laughs> ครับ อีกหน่อยมันจะลองรถ เปลี่ยนท่ออยู่ครับ เปลี่ยนปลายใช้ใช้ปลาย ปลายตัวนี้มันรุดครับมันแรงโพด ขาดลงเลย สิเฮ็ดใส่ใหม่อยู่
รถรถซอยยังมาบ่นี่
อืม ตัวนี้คันหรอบ่ทางใต้
บ่บ่
ตัวนี้ก็สิรุดนะ
มันก็ขี่ไปสู่
บ่รุดดอก
อันนี้แน่นเลยนะ
ต้องเนียนก็ได้ พอแล้ว ขาดปัดอีกอะ
เอาออกอย่างนี้
เออพอ อันนี้คือรวมวะ
คันเขาอยู่อ่ะ
คันอยู่
นี่บ่
เออตายเลย
แต่
น็อต น็อตอันนั้นน็อต น็อตดัดแปลง ใส่จุกลมคันเอา
โอ้จุกหลุมตัวนี้
เออ น็อตแปลง
นัดแปลง
รู้ไป ไป เออปิดแล้วต่อได้อยู่ปิดตัวนี้
นี่บ่เปิดนี่บ่
เออละ ระบบเกียร์รู้จักอยู่บ่ระบบเกียร์ เดี๋ยวเว้าเรื่องระบบเกียร์ก่อน
ลงแล้วก็ต่อขึ้น
เออถูกต้อง
เกียร์เกียร์หนึ่งลงเกียร์สองต่อเกียร์สามต่อเกียร์สี่ก็ต่อ
เออ <laughs> รับไป อืม เดี๋ยวกลับมาแล้ว มันบ่ทันอันนั้นเลย ต้องลากรอบไปหลาย จั่งแรง
เสียงเขาแบบดัง
มันออกข้อเว้ย
คนเดียวบักหลายหนึ่ง
มันออกข้อ งอติ
<laughs> เสียงเราแบบดัง
ลองอยู่บ่ไผสิลอง ขี่เบิ่งติล่ะ เอาให้อยู่บ่เบ้มันตัวบ่ทันนั่น
ฮะ
รอบมันบ่ทันสูงปานใด
เออก็ท่านเบิ่นดีเลย
เออ
บอกเขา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 อยากกันนะ ไปไปพุทธิละคุณทางอนาคุณ
ทางให้นานนะ ครับช่างแปร มีอันนั้นบ่ล่ะอันเก่ามัน อันนี้บ่ติดบ่เสือ เอามาหยัง
ซื้อตะกร้ามาใส่ไหมก่อน
โอ้
ตะกาแตง
ครับจบส่ำนี้ล่ะตุ๊บ